เรื่องเล่านะเช้าวันว่างๆนะครับเลยเมื่อวานก่อนเพิ่งได้คุยนะกับลูกค้าไม่ได้เป็นลูกค้าหรอกมันโทรมาเช็คแล้วก็มาหยั่งเชิงผมเฉยๆนะครับ แล้วเป็นลูกค้าขับรถ BM นะครับรถยนต์นะถามราคาผมเสร็จอยู่ๆมาบอกว่าเขาซื้อมาแล้วทางแอปออนไลน์แล้วจะหิ้วไหมผมเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ประมาณครึ่งหนึ่งของอู่นะผมขออนุญาตตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะประมาณ 50% จะไม่รับน้ำมันนอกนะครับเพราะว่า พวกคุณฉลาดใช่ไหมพวกคุณซื้อมาแล้วคุณก็ มาจ้างเขาคุณก็คาดหวังว่าค่าบริการเปลี่ยนถ่ายไขน็อตเนี่ยคุณคิดว่ามันแค่100หรือ150บาทหรือ200อย่างแพงใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะว่าการที่เขาจะลงทุนทำ shop ทำอู่เนี่ยมันลงทุนเยอะมันไม่ได้ประเภทแบบว่าเอาลังเบียร์ช้างมาปูแล้วก็มุดเข้าไปทำได้มันมีโครงสร้าง มีลิฟต์มีเครื่องมือนะครับมีประแจท้อ แล้วก็ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญด้วยหรือว่าคุณอยากได้แบบบ้านๆคุณก็ทำเองหรือว่าคุณก็ไปจ้างลุงข้างบ้านทำมันน่าเกลียดนะครับพอถามไปถามมาถึงบอกว่าอ๋อบอกพี่ต้องปรับตัวบอกเป็นอู่สมัยนี้ออนไลน์มันเยอะผมถามว่าแล้วคุณทำอะไรบอกเขาทำเหล็กเขาก็ยอมรับเองว่าลูกค้าเอาราคา Lazada มาเช็คกับเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ควรทำนะครับเขาก็เข้าใจแต่ว่าคุณเอาความไม่ชอบนะครับของคุณเนี่ยมาทำกับคนอื่นต่อ ผมว่ามันไม่โอเคถ้าในกรณีคุณจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคุณทำเองได้คุณทำไปเลยนะครับคุณไม่ต้องมาหยั่งเชิงร้านเขาหรอกหรือร้านไหนมันรับก็ปล่อยมันรับไปนะครับร้านค้าที่รับลักษณะเนี่ยผมบอกเลยนะครับคุณกำลังฆ่าตัวตายการที่ให้ลูกค้าถือมาเนี่ยบอกเลยมันจะเอาความ ลำบากใจมาให้คุณในภายภาคหน้าสมมติว่าเขาได้น้ำมันปลอมมาแล้วเขาถ่ายแล้วเครื่องเขาพังเขาก็บอกว่าเขาไปถ่ายมานะกระอูต่อเต่านะครับแล้วเครื่องพัง ชื่อเสียงที่คุณสั่งสมมาก็มาลายหายไปเขาไม่พูดหรอกว่าเขาหิ้วมาแล้วก็มาจ้างคุณถ่าย100เดียวหรือ150 บาทนะครับคนส่วนใหญ่มักจะพูดเอาดีเข้าตัวโกหกเพื่อให้รอดพ้นผิดนะครับเหมือนที่ผมเคยโดนด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะหิ้วโช้ค X-Max นะครับแบบนี้เลยนะครับโช้ค Ohlins X-Max หิ้วมาจากที่อื่นแล้วก็มาให้ผมติดแล้วก็คาดหวังว่าผมจะติดในราคาถูกๆแล้วก็ไปเขียนโกหกคนอื่นว่าร้านผมติดค่าคิดค่าติดแพงนะอ่านลอยๆเผินๆก็จะเข้าใจว่าลูกค้าซื้อโช้คกับผมแล้วผมยังคิดค่าติดแพงซึ่งไม่ใช่ โช้คอย่างเงี้ยติดง่ายๆแบบเนี้ยผมแทบจะฟรีค่าติดให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมมีกำไรจากการขายนะครับผมก็พูดตรงๆเลยนะ ถ้าอยู่ๆคุณหิ้วมาผมไม่ได้อะไรจากการขายถูกไหมแล้วอยู่ๆจะให้ผมติดราคาเท่าไหร่100เดียว200ติดฟรีหรือยังไง นะครับเคสล่าสุดนี้มีเศรษฐีนะอยู่อุดรหรืออุบลไม่รู้เอาโช้ค CRF มาซ่อม ผมก็ดูแล้วมันก็ไม่รั่วเขาบอกว่าซ่อมเขาบอกว่ารั่วอ้าวรั่วงั้นก็ผมก็เปลี่ยนชุดซ่อมผมก็คิดเฉพาะที่ผมทำนะซีลนะครับซีลน้ำมันนะ O-ring นะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่เปลี่ยนแก๊สใหม่ นะครับ แล้วพอ test ดูมันก็ไม่ได้รั่วพอกลับบ้านไปเขาบอกว่าเขารั่วที่หัวรั่วที่สายซึ่งสายตัวนั้นอ่ะ มันไม่รั่วมันไม่เคยมีใครรั่วนอกจากว่ามีคนไปไข ผมก็แย้งไปหาว่าผมปัสสาวะนะครับ ปัสสาวะโอ้โหขู่ผมฟอดฟอดเลยบอกรวยเป็นพันล้านบอกรวยเป็นพันล้านก็ไม่ต้องขู่แบบนี้นะครับคนเรามันเท่ากันนะครับกวนตีนมากๆพวกนี้ก็ตายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ศักดิ์ศรีคนเราเท่ากันนะใครคิดว่าตัวเองเป็นเทวดาไม่ต้องมาร้านผมนะครับผมร้านบ้านๆลกๆนะครับเราแค่มีความรู้ความชำนาญและความจริงใจให้สุดท้ายแล้วช่วงเคสนี้เศรษฐีที่อุบลอุดรอะไรพวกนี้จบยังไงผมคืนเงินนะครับถึงแม้ผมจะไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าโช้คผมซ่อมผมคิดเฉพาะจุดที่ผมทำไอ้จุดที่ผมไม่ได้ทำผมก็ไม่ได้เสลอไปคิดเงินลูกค้านะครับตัวสายนะครับหัวน็อตพวกนี้ มันมีอะไรที่มันจะต้องเบิกนะครับพวก O-ring อะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้คิดตังค์นะครับพวกโช้คนะครับทุกรายการนะครับถ้าผม test แล้วเนี่ยมันไม่เป็นนะครับ test แล้วมันไม่รั่วนะครับกด30ทีหลังจากที่เราปิดกล้องในการถ่ายรีวิว ถือเป็นการ QC นะครับถ้ามันไม่พบผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแก้ยังไงนะครับ มาโอ้โห ว่าผมซะเสียหายเลยนะบอกแบบเนี้ยคุณไม่พบแสดงว่าคุณทำแบบไม่ถึงฝีมือคุณไม่ถึง ผมถามตรงพี่ถ้าพี่รับสร้างบ้านแล้วบ้านแม่งแบบ ไม่ร้าวราดน้ำน้ำมันก็ไหล slope ดีอะไรดีอย่างเงี้ย แล้วตรวจเช็คแล้วมันผ่านแล้ว แล้วพี่จะให้มันเสียให้ได้เลยใช่ไหมให้มันบ้านมันแบบบ้านแม่งไม่แข็งแรงเงี้ยพี่ต้องเอาแบบนี้ให้ได้เลยใช่ไหม แบบพูดจาแม่งพูดตรงเลยแบบหมาไม่แดกนะครับ ที่ผมยอมเนี่ยเพราะว่าผมอยากจบเรื่องนะผมไม่ได้กลัวคุณหรอกทางโซเชียลอ่ะนะคุณเป็นลูกค้าแค่ หนึ่งในชีวิตของผมเท่านั้นเองนะที่แบบ งี่เง่าขนาดนี้คนอื่นไม่เห็นมีใครมีปัญหานะผมซ่อม จบก็รับตังค์ไม่จบผมคืนเงินนะครับจะมาอวดอ้างกันเงินรวยเท่านั้นเท่านี้ คนจนกับคนรวยศักดิ์ศรีมันก็เท่ากันนะพี่นะครับ ผมมีแค่นี้ ถ้าผมพอผมก็รู้สึกว่าผมรวยพี่มีเป็นหมื่นล้านพี่ไม่พอพี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่รวยนะครับไม่ต้องมาอวดนะครับ คน เท่ากันนะครับใครเป็นเทวดาก็ไปเป็นเทวดาที่อื่นนะครับ ส่วนเคสของ KR 150ที่ผมซ่อมไป 4-5 ครั้งนะครับ เปลี่ยนอะไหล่แล้วหลายรอบ มันไม่หายผมเปลี่ยนอะไหล่ไปก็จริงนะแต่ผมก็ไม่เสลอคิดเงินนะครับเพราะว่ามันเป็นจรรยาบรรณของผม นะครับ รวยเป็นพันล้านรวยเป็นหมื่นล้านตายไปคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่เสื้อผ้านะครับเผาไปมันก็หมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสลอไปขู่ใครรวยเป็นพันล้านผมขอโทษนะครับในกรณีที่ผมทำผิดนะครับ แต่คุณส่งต่อหลายไม้ผมก็ขอโทษไปแล้วอยู่ๆแบบว่าด่าผมแบบในไลน์ถึงผมเอ้า มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครมึงเป็นเทวดามาจากไหนอยู่ๆมาด่าอย่างเงี้ยฮะไม่มีใครชอบหรอกครับสันดานเหี้ยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ขออนุญาตนะครับอาจจะหยาบคายนิดนึงเคสนี้ นะครับ ทำแล้วไม่ชอบก็ไปทำที่อื่นนะครับผมคืนเงินให้นะครับเพราะว่าผมถือว่าผมทำงานผมเสร็จสมบูรณ์นะครับ น้ำมันไม่รั่วออกจากแกนก็ถือว่าจบแล้วนะครับซ่อมโช้คนะน้ำมันไม่รั่วออกจากแกนไอ้ส่วนที่รั่วออกจากจุดอื่นเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยผมไม่ได้รับนะครับ ขออนุญาตคุยต่อนะครับ รั่วตรงนี้ไม่รับ นะครับรั่วตรงนี้ไม่รับนะครับ เพราะว่ามันยุ่งแล้วเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวมันไม่จบนะครับผมก็ปฏิเสธงานดีกว่าจะเอาปัญหามานะครับ แกนต้องไม่เป็นรอยนะครับผมก็สอบถามลูกค้าทุกคนส่งมาเนี่ย แกนเป็นรอยป่ะแกนเป็นรอยไม่ต้องส่งมานะครับเสียเวลาทั้งคู่นะครับ ผมก็รับผิดชอบในส่วนที่ผมทำนะครับคิดราคาเฉพาะในส่วนที่ผมทำแค่นั้นผมก็ตัดปัญหาเอางั้นพี่ผมคืนเงินแล้วกันโอ้โหขู่ฟอดเลยบอกเดี๋ยวไปเจอกันในโซเชียลโอ้รวยจริงนะไม่เสียเวลาอย่างนี้หรอกนะครับ รวยมากๆก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมให้น้องสรรพากรไปเยี่ยมนะครับไอ้พวกรวยๆบอกเลยเสียภาษีไม่ค่อยครบหรอกนะ จะคิดจะขู่ใครระวังระวังระวังให้ดีด้วยนะครับ น่ารังเกียจจริงๆนะทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับบอกเลยนะร้านนะไม่มีใครชอบขี้หน้าหรอก ทำนิดเดียวโอ้โห แต่ก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ไว้ผมไม่ใช่ฮีโร่นะผมเป็นช่างนะ ทำมาหากินสัมมาอาชีพนะครับ ก็ฝากไว้นะครับทำอะไรก็ต้องมีมารยาทนะครับอย่าเอาแต่ขู่อย่าเอาแต่แบบว่ากูรวยเงินกูเยอะอะไรเงี้ยคนอื่นเขาก็รวยนะรวยมากรวยน้อยนะครับ กวนมากๆระวังอายุสั้นนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะบ่นยืดยาวนะครับเช้าวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานของเรานะครับ งานอย่างเงี้ยเนี่ยเต็มใจมาหาผมนะครับอยากได้ความเรียบร้อยนะครับ ความตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยผมยินดีให้บริการ นะครับ รถมาเปลี่ยนถ่ายที่นี่ผมแถมฟัชชิ่งให้นะครับทุกคันเลยนะครับก็มีกำไรจากการขายแล้วก็ แบ่งกำไรให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ